สวัสดีค่ะ พี่น้อง วันนี้ก็วันที่แปดเนาะค่ะเนาะ แปดกรกฎาคมสองห้าหกหกเนาะค่ะเนาะ วันนี้ก็เข้าป่าแล้วค่ะ สิมาพ้อหยัง สิมาได้หยังกะ เบิ่งกันเนาะเอาพ้อแล้วก็ดี ก็มีดอกเดียว คือบ่หาหมู่ เดี๋ยวกันเด้อ โอ้ยยุง พอแล้วค่ะ อึ๊บ โอ้ย มาสากะ เถ่าส่งนี่ล่ะค่ะ เอาได้ค่ะ ไปหาต่อค่ะ พอแล้วสาวหน่อย เอ้ย อยู่ข้างถนน นี่ ดอกน้อยๆ ข้างถนนค่ะ โอ้ยน้อยค่ะ อืม อุ๊ย ขอโทษขอโทษ ผ่านไม่ได้ เป็นโอ้ย โอ้ย เป็นหมู่เลย แต่ว่ายังน้อยอยู่ค่ะ น้อยน้อย เห็นไหมจ๊ะ อันนี้พอได้อยู่ อุ้ย ตุกปุก พอได้อยู่ค่ะ จังปัดดิน โอ้ยมีอีก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พาไปเบิ่งจ้ะ โอ้ยยังน้อยค่ะ เป็นหมู่เลยค่ะ สัญญาณที่ดี เนี่ยค่ะ มันยังน้อยอยู่ บ่เอา ขอผ่าน น้อยโพด ไปค่ะ โอ้ย พ่อย่ำเจ้าเฒ่า ได้บ่ล่ะ บ่ได้ค่ะ บ่ได้ เฒ่าโพดค่ะ เฒ่าคือคนสอกคนหา ไปจ้ะ ไป เฮ็ดหยังล่ะนี่ บ่ฮู้แล้วค่ะ หลายเนาะ ว้าวค่ะ ไปค่ะ เห็นยังล่ะนี่ หอยคือบ่กินเอากินอยู่ หยังน้อค่ะ ผู้ใดฮู้เม่นมาบอกได้เด้อค่ะเด้อ ใส่เบิ่ง ย่านขมอยู่เนาะ มาพ้อเฒ่าอีกแล้วเจ้าค่ะ โอ้ยเนาะ ไปหาหนุ่มๆกันนะไป มันเห็ดหยังล่ะนี่ โอ้ งามงามงาม เนี่ยค่ะ เห็ดหยังบุค่ะ โอ้ยข่อยพอจะเฮ็ดเถ่าพี่น้องเอ้ย ไปค่ะ มันเพิ่งหวานหรือขมเนาะบัดนี้ ขมค่ะ โอ้ยพ่อนมกับพ่อขม ว่าเอาค่ะ โอ้ นี่สิขมอีกบ่นะบัดนี้ ขมค่ะ บ่เอา ไป ชีวิตมื้อนี้ พ่อจะของขม และพ่อจะของเฒ่า โอ้ยไปค่ะ พอแล้วค่ะ พอจะแนวนี่ละบัดนี้ กินได้บ่น้อนี่เนาะ กินบ่ได้ค่ะ จะได้เนาะค่ะ ผู้ใดฮู้ว่ากินได้บ่ได้คอมเมนต์มาบอกเลยเด้อค่ะเด้อ ไปปนตืมกัน อ่ะ ตืมกัน โอ้สอง อืม โอ้ เฒ่า
One more.
เฒ่า ตามท้องเรื่อง ไปค่ะ โอ้ขอห้องเสียงหลงก็ตกใจ นี่ ตื่มกันปุ่นโอ้ย เสียบึง ว้าว ไป เออ แล้ว เห็ดเพิงหวานค่ะ อืมพูดหน่อยค่ะ เฮ้ย มันต้องประสบความสำเร็จมันบ่พี่น้อง เห็ดเพิงหวานค่ะ วันที่แปดกรกฎาคมสองห้าหกหกเนาะ ไปค่ะ หาต่อ โอ้ดอกใหญ่ ปนแซ่บนะคะหนึ่งแซ่บแกงก็แซ่บค่ะ นะ อีกสองค่ะ เดี๋ยวตัดขาที่หลังเนาะ ไม่ต้องตัดเลย เท่าแล้วไป สองค่ะ คือเห็ดไข่บ้านเฮาบ่ ไปค่ะ แมน ถึง สอง เนี่ย ตืมกันค่ะ อ่า โอ้ย
อืม
มันโอนมากที่รัก
อือฮึ
ไม่เอาค่ะมันแก่มาก แก่จริงๆไป
Put up.
โอ้ยเจอแล้ว เพิ่งหวานค่ะ โอ้ย ดอกใหญ่ โอ้ โอ้ อืม
One more ที่ไหน
วันโมที่ไหน อ๋อนั่นนั่นนั่น โอ้ โอ้ยตู้
อู้สอง
สองเลย น่า อืม เห็ดมันปูบ้านเฮา มีหน่อยแต่บู โอเค เอาละเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ขอจบคลิปเท่านี้เด้อค่ะเด้อ อาจสิยาวได้จักหน่อยหนึ่ง เบิดมือค่ะมื้อนี้ ขึ้นหลายเขา ก็ขอบบุญขอบคุณนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้เนาะ ผู้ใดมาเบิ่งกะ เสียสละมาเบิ่งก็ขอบบุญขอบคุณนะคะเด้อ เอ่อจังไดก็ฝากเป็นกำลังใจให้แน่ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง ให้แน่เด้อค่ะเด้อ กราบขอบพระคุณหลายๆทุกคนทุกท่านที่แวะเข้ามาเบิ่งค่ะ สวัสดีค่ะ